Verb get กับการขึ้นและลงรถใช้ยังไงให้ถูกต้อง สวัสดีครับครูแรนะจาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึงการขึ้นและลงรถโดยใช้ verb get ที่เราคุ้นชินคุ้นหูกันดี แต่ว่าก็มีหลาย ๆ คนไม่มั่นใจว่า เอ้ยตกลงแล้วเราจะใช้ยังไงให้มันถูกต้องหรือให้มันถูกวิธี วันนี้เลยมาไขข้อสงสัยตรงนี้กันนะครับ การขึ้นรถนะฮะเราจะมีget อยู่ 2 get ใหญ่ ๆ get in แล้วก็ get on นั่นเอง get อ่ะเริ่มต้นจาก get on ก่อน get on นะครับเราจะใช้สำหรับยานพาหนะที่มีขนาดใหญ่ หมายความว่าเป็นยานพาหนะที่เราสามารถขึ้นไปแล้วเนี่ยมีพื้นที่ให้เราเดินไปเดินมา หรือมีระยะให้เราสามารถยืนได้ยกตัวอย่างเช่น bus boat train หรือว่าplane อย่างเงี้ยครับเราจะใช้เป็น get on เช่น get on a bus ขึ้นไปบนรถประจำทางรถโดยสารอะไรอย่างเงี้ยครับรถบัสหรือ get on a plane ขึ้นไปบนเครื่องบินนะครับ get on a boat ขึ้นเรืออย่างเงี้ยหรือ get on a train ขึ้นไปบนรถไฟอย่างเงี้ยนะครับได้ และมีข้อยกเว้นแบบกรณีที่ไม่ใช่ขึ้นไปแล้วมีพื้นที่ให้ยืนหรือเดินนะครับ ก็คือ get on a bicycle อย่างเงี้ยก็คือรถจักรยานนะครับ หรือรถจักรยานยนต์เป็น motorcycle ก็ใช้เป็น get on a motorcycle ได้เช่นกันนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง get in get in เนี่ยเราจะใช้สำหรับกรณีของรถที่ไม่มีพื้นที่ให้เรายืนหรือเดินนะครับ ขึ้นไปปุ๊บก็ไปนั่งเลยนะครับ มันก็จะยกตัวอย่างเช่น a car a taxi หรือว่า a truck นะฮะรถยนต์ รถบรรทุก หรืออาจจะเป็นรถแท็กซี่อย่างเงี้ยเราจะใช้เป็น get in นะครับเพราะเข้าไปปุ๊บแล้วนั่งอย่างเดียวยืนไม่ได้เดินไม่ได้นะครับ get in a car get in a taxi get in a truck นะแบบนี้ได้นะครับ ส่วนการลงรถแบ่ง2เป็น 2 ประเภทเหมือนกันเลยนะครับ ประเภทแรกกลุ่มรถคันใหญ่ อันนี้เราจะใช้เป็น get off get off a bus get off a train get off a plane อย่างเงี้ยนะครับได้ หรือ get off a bicycle get off a motorcycle แบบนี้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีของรถที่มีขนาดคันเล็กนะรถ a car a taxi a truck พวกนี้เราจะใช้เป็น get out of get out of a car get out of a taxi อย่างเงี้ยเป็นต้นนะสรุปรวมอีกทีนะครับสำหรับรถคันใหญ่มีพื้นที่ให้ยืนหรือเดินได้ ถ้าขึ้นรถใช้เป็น get on ถ้าลงรถใช้เป็น get off นะครับ แต่ถ้าเป็นรถคันเล็กเช่น a car a taxi แบบนี้เนี่ยนะครับ ขึ้นรถใช้เป็น get in ลงรถเป็น get out of เป็น 4 ตัวที่ต้องใช้กันให้ถูกต้องนะครับ get on get in get off get out of <laughs> หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงนะครับ